สวัสดีครับสำหรับขั้นตอนที่ 2 ในการสร้างเกม Fighting นะครับเราจะมาเรียนรู้ถึงการควบคุมนะครับ keyboard การควบคุม keyboard ในขั้นตอนนี้ครับเราจะมาควบคุมการ กดเดินหน้านะครับกดถอยหลัง กดเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะครับ การกดในที่นี้นะครับกล้องนะครับจะต้องมีการ render ภาพที่เป็น scene ของตัวเกมนะครับ เรากดเดินหน้าครับกล้องก็ต้องมีลักษณะของการ render และเคลื่อนที่ไปข้างหน้านะครับพร้อมกับการ render scene ของตัวเกมออกมา กดถอยหลังครับกล้องก็จะมีลักษณะของการถอยหลังนะครับ render ตัว scene ของเกมออกมา เช่นเดียวกับการเลี้ยวซ้ายและเลี้ยวขวานั่นเอง โอเคครับขั้นตอนแรกนะครับเราได้พูดถึงในส่วนของการเริ่มต้นนะครับในการสร้างกล้องขึ้นมาด้วยการใช้คำสั่งในภาษา Dark Basic ครับก็คือการ set camera range นะครับในบรรทัดที่1นะครับตามด้วยพารามิเตอร์ หมายเลขของกล้องนะครับแล้วก็ระยะทางที่ใกล้ที่สุดแล้วก็ไกลที่สุด ต่อมาครับเรามีการเรียนรู้ในส่วนของการ make matrix ครับเพื่อที่จะสร้างพื้นเบื้องต้น นะครับแล้วก็ทำการอัปเดต matrix หลังจากที่ได้ทำการ ใช้คำสั่ง make matrix สำหรับการสร้าง matrix เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้ว ในส่วนของการวนรอบของเกมครับซึ่งเป็นหัวใจหลักในการประมวลผลนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของพลังชีวิตนะครับการเก็บไอเทมการเปลี่ยนด่านนะครับการตรวจสอบ ว่าตัวละครศัตรูนั้นนะครับโดนผู้เล่นโจมตีหรือยังนะครับหรือว่าการควบคุมในส่วนต่างๆในที่นี้ครับขั้นตอนนี้ ในภาษา Dark Basic ครับจะมีคำสั่งง่ายๆนะครับซึ่งเราเขียนคำสั่งแค่บรรทัดเดียวครับเราก็สามารถที่จะ render ออกมาเป็นตัวเกมแล้วก็นำไปใช้งานได้จริง นะครับยกตัวอย่างเช่น คำสั่งง่ายๆที่ใช้สำหรับการควบคุม keyboard ครับ ในที่นี้จะขอแนะนำนะครับ เบื้องต้นของการควบคุม keyboard ก่อนที่จะไปควบคุมปุ่มต่างๆไม่ว่าจะเป็นกด ปุ่ม W ครับทำการโจมตีกดปุ่ม S นะครับทำการโจมตีพร้อมกับเล่นแอนิเมชัน ในรูปแบบต่างๆพร้อมกับการคำนวณพลังชีวิตต่อไป ครับสำหรับคำสั่งง่ายๆก็คือ Control Camera using arrow key ครับ โดยที่เราจะใช้ นะครับคำสั่งนี้นะครับใส่ไว้ในส่วนของ do loop นะครับบรรทัดที่ 10 คือจุดเริ่มต้นของ do loop นะครับ game loop จนถึงจุดสิ้นสุดของบรรทัด ที่ 16 นะครับคำสั่ง loop ก็คือเป็นการประมวลผลวนรอบตลอดเวลา นะครับก็จะวนรอบทำงานที่มีคำสั่งที่อยู่ใน do loop ตลอดเวลานั่นเองซึ่งเมื่อเราใส่คำสั่ง control camera using arrow key ลงไปนะครับ render มาเป็นตัวเกมเรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวเกมก็จะรอนะครับรับ การกดปุ่มเดินหน้าถอยหลังเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานั่นเอง นะครับใช้เพียงแค่คำสั่งเดียวครับ Control Camera using arrow key นะครับควบคุมกล้องนะครับด้วยการกดปุ่มบน keyboard นั่นเอง โดยที่คำสั่ง Control Camera using arrow key ครับกด F1 นะครับเพื่อดูความหมาย จะประกอบไปด้วยพารามิเตอร์ก็คือ Camera Number นะครับ Move Speed และ Turn Speed ครับ Camera Number นะครับก็คือกล้องหมายเลข0ที่เราได้สร้างขึ้นจากบรรทัดที่1นะครับ Set Camera Range 0นะครับตามด้วยค่าที่ใกล้ที่สุดและค่าที่ไกลที่สุด Move Speed ครับก็คือค่า 10นะครับจะเป็นความเร็วในการเคลื่อนที่ของกล้องนะครับ Turn Speed ครับก็จะเป็นค่า 1 ก็คือการเคลื่อนที่ในลักษณะของการ Turn Speed ก็คือการเลี้ยวนะครับการเลี้ยวนี่จะมีความเร็วที่เราจะต้องใส่ในลักษณะของการเคลื่อนที่ให้ช้ากว่าการ move speed ที่เดินไปข้างหน้าและถอยหลังนะครับ จะเห็นได้ว่าภาษา Dark Basic ที่เราใช้ในการสร้างเกมนะครับและใช้ในการเรียนรู้ในส่วนของ video training ชุดต่างๆนะครับจะมีความง่ายนะครับแล้วก็ใช้งานได้จริงนะครับรูปแบบคำสั่งก็จะคล้ายๆกับโครงสร้างของภาษาอังกฤษทั่วไปนะครับยกอย่างเช่นอยากจะควบคุมกล้องนะครับก็ control camera using arrow key เป็นโอเคครับคำสั่งที่อยู่ภายใน do loop นะครับตอนนี้เรามีคำสั่ง set cursor นะครับมีคำสั่ง print แล้วก็มีคำสั่ง control camera using arrow key ผมจะให้แสดงข้อความจากคำสั่ง print ครับเป็นสเต็ปที่2นะครับแล้วเราก็เขียนข้อความออกไว้ที่จอภาพครับการวนรอบการทำงานหลังจากที่ได้มีการสร้างกล้องแล้วนะครับก็จะทำการวนรอบแสดงข้อความที่บอกว่าสเต็ปที่ 2 Control Keyboard Camera in Game ต่อจากนั้นครับก็จะรอรับคำสั่งนะครับการกดคีย์บอร์ดนั่นเองทำการ Save Source File ครับและทำการกด F5 บนคีย์บอร์ดเพื่อทำการ Building และ Execute เป็นตัวเกมออกมานะครับเราก็จะเห็นข้อความปรากฏนะครับสเต็ปที่ 2 Control Keyboard Camera in Game นะครับตอนนี้นะครับ do loop ของเรามีการวนรอบประมวลผลตลอดเวลาและรอรับคำสั่งการกดคีย์บอร์ด ผมกดเดินหน้านะครับก็จะเห็นได้ว่ากล้องที่เราสร้างขึ้นนะครับมีการ render ไปข้างหน้า กดถอยหลังก็จะมีการเคลื่อนที่ถอยหลังนะครับด้วยความเร็วที่ได้จากการ move speed ก็คือ 10 นะครับเมื่อมองไปทางซ้ายทางขวานะครับ นี่คือความเร็วที่ได้จากการ turn speed นะครับ เพียงแค่นี้ครับเราก็สามารถที่จะควบคุมซีนในเกม นะครับ ได้อย่างง่ายดาย ซึ่งจะช่วยให้เราสร้างเกมได้ง่ายยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็ ลดเวลาในการพัฒนาโปรแกรมของเราลงไปด้วยครับสำหรับขั้นตอนนี้นะครับ ก็ขอจบลงเพียงแค่นี้ครับ